อะธัมโม จะวินาโส
วัดศรีอุดมวงค์ บ้านน้อยนา ตำบลศรีสงคราม อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ร่วมกับเทศบาลเมืองวังสะพุง อบต.วังสะพุง ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พ่อค้าแม่ค้า และประชาชน ชาววังสะพุง ขอเชิญร่วมสืบสานประเพณีทอดเทียนพรรษา โครงการเที่ยววัดทำบุญเฉลิมพระเกียรติครั้งที่ สาม ในวันเสาร์ที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดที่หนึ่ง วัดศรีอุดมวงศ์ สาธุชนพร้อมเพรียงกันเวลา เจ็ดนาฬิกาและร่วมทำบุญตักบาตร วัดที่สอง วัดประชาราชนิมิตร วัดที่สาม วัดป่าหลักเมืองแสงธรรม วัดที่สี่ วัดศรีบุญเรือง วัดที่ห้า วัดศรีชมชื่น วัดที่หก วัดป่าประชาสรรค์ และพักรับประทานอาหารกลางวัน วัดที่เจ็ด วัดป่าผาเจริญ ร่วมนมัสการพระนอนที่ยาวที่สุดในจังหวัดเลย วัดที่แปด วัดพัทธศรีมาราม หลังโรงพยาบาล วัดที่มีหินทรายอายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี วัดที่เก้า วัดจอมมณี วัดที่มีองค์พระพุทธรูปสามฐานสามขา วัดที่สิบ วัดวังสะพุงพัฒนาราม ร่วมถวายเทียน กราบพระกล่าวคำถวาย และปิดโครงการท่านสามารถติดตามได้ที่สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เฟซบุ๊ก วัดศรีอุดมวงศ์ Official Fanpage และ YouTube วัดศรีอุดมวงศ์ Official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูอุดมวรานุวัฒน์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ ศูนย์ สี่ เก้า หก แปด ร่วมเดินทางเที่ยววัดทำบุญเฉลิมพระเกียรติได้มหากุศลใหญ่
ธัมมจาริง อะธัมโม จะวินาโส